สวัสดีครับในหัวทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องคนคี้แล้วอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนํามาเสนอเป็นเรื่องราวของในา่าที่ออกไปนั่งห้างในป่าดงทึบแล้วได้ไปเจอกับวิญญาณผีป่าซึ่งเรื่องราวจะมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรก็ติดตามรับฟังกันได้ในตอนพลานป่านั่งห้างในดงทึบนายาไม่ได้เข้าป่ามานานแล้ว ก่อนหน้านี้เพื่อนของเขาถูกเสือฆ่าตายจึงเสียเวลารวมกลุ่มออกตามล่าจนสุดท้ายก็ได้ตัวมันมันเป็นเสือเจ็บจากหมู่บ้านกลางๆแต่เขาเชื่อว่ายังมีเสืออีกเพราะตัวมันมีรอยเลือดหลายหยดห่างจากศพในขณะที่เสือตัวนั้นไม่มีแผลเก่านอกจากกระดูกขาหลังที่หักเป็นไปได้ไหมว่าจะตามยิงผิดตัวมันคงโดนตปบ,บตอนยิงเก่งยิงกวางนั่นแหละ หรือเองคิดว่าเรามีเสือกินคนสองตัวในเวลาเดียวกันผู้ใหญ่บ้านปลามผาเรื่องที่ไม่อยากให้คนในหมู่บ้านเข้าป่านในตอนนี้เขาพูดกันว่าเสือกินคนมันเหมือนพลอยธรรมชาติซึ่งนานๆจะมาเยี่ยมเยือนสักหนสักครั้งหนึ่งถือว่าผิดวิสัยเสือร้ายสองตัวอยู่ในขีดเดียวกันหลังจากนั้นสักสิบวันผ่านไปไม่มีข่าวเสือบุกอีกในผาจึงละความเชื่อของตัวเอง แล้วกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติเขาแก้เบื่อด้วยการน,นั่งห่างนั่งโง่งไกลหมู่บ้านออกไปไม่ค่อยมีใครใช้ที่นั่นเพราะเสียงลือเสียงเล่าอ้างถึงเจ้าป่าผู้ดูแลดินโป่งแต่ว่าหมอผีและพระธุดงบอกว่าเจ้าป่าอนุญ,ญาตให้ลาได้หากนำมาประทังชีวิตไม่ห่วงเหมือนคนนอกหมู่บ้านพูดกันเพื่อนอีกคนหนึ่งของนายามาช่วยทำห้างบนต้นไม้จนเสร็จ เสร็จเร็วก็มีเวลาเดินตรวจรอบดนันซึ่งการไม่ถูกลุกลานโดยปูลาชาวเมืองเรียกเรราสัปสั์มารวมกันมีทั้งวัวแดงกระทิงและข้างต่างๆขอพนมมือขอเจ้าป่าว่าอยากได้วัวแดงหรือกระทิงตัวใหญ่มาเติมสเสบียงกลางให้หมู่บ้านและครอบครัวการที่มีเสือกินคนอลาวาดทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึก จนเนื้อที่สะสมไว้นในหมู่บ้านใกล้จะหมดแล้วละ่ะตกตอนเย็นกลางป่าก็ปกติเหมือนกับทุกครั้งชายหนุ่มหากิ่งไ้ทำมุมยิงพลันหากได้กลิ่นสาบเสือถ้าทางคืนนี้จะได้นั่งห้างเปล่าเพราะมีเสือมาปวนเปียนแต่ปา่าหน่อยไม่มีเสือสแสดงว่าป่านั้นมันช่างไม่อุดมสมบูรณ์นายผาคิดอย่างมีความหวังว่าเพื่อนของเขาอีกห้างหนึ่งคงจะได้ยิงอะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง ตกดึกสภาพป่ายังเงียบสงัดแสดงว่ามีสิ่งผิดปกติอย่างแน่นอนกลิ่นเสือยังลอยเอื่อยท,ทั้งที่ผ่านมาหลายชั่วโมงเต็มทีจนในผาถอดใจทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้ถูกเหยียบแทรกลางความเงียบสงัดสร้างความสงสัยว่าโป่งนี้มันน่าจะมีอาถรรพ์จริงๆสัตว์สีเทาป้อมๆตัวหนึ่งเดินมายืนอยู่ใตห้หางมันยืนนิ่งเหมือนเป้าซ้อมสำหรับคนเมืองชนันในผามั่นใจว่าข้างล่าง มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหยุดนิ่งตามประสาคนกลัวผีลาวเงาเบื้องล่างรอจนเบื่อส่วนคอเลียวคล้ายวัวเงยหน้าขึ้นมาบนห้างสูงราวกับว่ามีผู้ล่าอยู่บนนี้ยิงสิเหยือ่อรออยู่ข้างล่างทำไมไม่ลั่นไกเสียงความคิดของนายผาสั่งการปืนลูกสองข้ามคลาถูกวัดปากระบอกและวยิงโดยที่ไม่ต้องเล็งนายผารู้ตัวอีกทีหลังเสียงปืนเงียบไปหลายอึดใจ เชือกรัดตัวเขากับต้นไม้ย่างปกติดีปืนทำงานอย่างถูกต้องความร้อนจากปากกระบอกปืนเรียกสติให้กลับมาสู่ความจริงอย่างทันทีนายผามองลงไปใต้ห้างอย่างกล้ากล้าลัวไม่ว่าเมื่อกี้นี้มันจะเป็นตัวอะไรเขาก็ยิงถูกมันแล้วล่ะมือของเขาขยับโดยไม่รู้ตัวเหมือนสมัยเด็กๆที่เขายังคลองสติไม่ดีเท่าตอนนี้ทั้งๆที่มั่นใจว่าข้างล่างเป็นผีแต่กลับมีสัตว์นอนแน่นิ่งอยู่ แสงจากไฟฉายเลือนล่างส่องให้เห็นโครงล่างว่ามันคือกระทิงตัวโตเต็มว,วัยความสับสนทําให้ในผาทำหลายอย่างพร้อมกันปิดเปิดไฟฉายโยนกิ่งไม้ลงไปหาส่งเสียงแอดเบาๆรวมถึงจุดบุหรี่มวนที่ดุดไม่หมดเพื่อโยนลงไปให้มีกลิ่นหรือว่ามีไอไฟถ้าวศพกระทิงดังกล่าวไม่มีอาการตื่นตกใจมันคงจะเป็นซากและไม่ขยับขยื่อนและมันจะไม่หายไปไหน ถ้าหากนั่นเป็นสัตว์จริงๆแล้วเหตุใดมันถึงมายืนให้แกยิงแถมยังเงยหน้ามองอีกหรือมันเป็นการเล่นตลกของเจ้าป่าเจ้าเขาแถบบริเวณนี้นายผาหยิกขาแรงๆอีกครั้งหนึ่งให้รู้ว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นความจริงก่อนไงหลังพิงต้นไม้ด้วยความโล่งใจไม่แน่เจ้าป่าท่านอัดสงสารจึงให้ลาบแบบนี้เล่นเอาเกือบตกห้างตายยังนอนไม่ได้ต่อจากนี้ต้องหาก ความคิดบางอย่างในหัวสกิดในผาเหมือนไม่ใช่คำพูดของตัวเองหลายอย่างมาประกอบกันจนซับซ้อนเกินพอดีกลิ่นสาบเสือสัตว์ออกมายืนร้อยหยิงและคำพูดที่เหมือนจะถูกคนอื่นกระซิบเบาๆเจ้าป่าเจ้าเขาอยากแกร้งหูกช้างเลยอยากได้อะไรจะเอามาไวพ้พุงนี้ในผารีบวางปืนยกมือไวเขามั่นใจว่ากำลังเจอผีหลอกกูไม่ใช่เจ้าป่าและก็ไม่ได้มาหลอกมึง เสียงกระซิบแผบแพงลอยอยู่ในหูของนายผาเหมือนสองคราวก่อนไม่มีปิดใครอยากจะหลอกตัวแสงแค็งนักฆ่าก็อย่างมึงมึงต้องทําตามที่กูบอกไม่อย่างนั้นมึงจะทรมานแบบนี้ทั้งคืนสติของนายผาเกือบหลุดด้วยคําขูดด่ดังกล่าวเขาไม่ได้มือไม้แข็งเหมือนการเห็นผีป่ามือควยหาปมปลดเชือกตัวเองหนีลงมาจากหางบังเกิดเงาดำาๆมานั่งอยู่ข้างๆสิ่งเหมือนมือสีดำสนิท จับแขนของนายผาให้หยุดต่อต้านความเย็นยะเยือกทําให้เขาไม่กล้าแม้จะขยับเปลี่ยนท่าห้ามหลงจากห้างในตอนกลางคืนมืองฉลาดเกินไปได้ยินเสียงกูพูดถึงทันเจ้าเดี๋ยวก็ได้เสียแผนกันพอดีเงาดำเหมือนคนวางมือของนายผาบนปืนถึงจะน่ากลัวแต่ผีตนดังกล่าวแสดงความเป็นมิตรมากกว่าจะมาหลอกหลอนตาปลาฝาข้าพยายามเดียกมันมาทางนี้ตั้งแต่หัวคำแต่ผีปากตนอื่นไม่ยอมปล่อยมาง่าย สุดท้ายก็ต้องไปขอสัตย์จากท่านเจ้าถึงทําให้ตัวสักกระเบือนั้นเปลี่ยนทิศทางได้ท่านเป็นใครแล้วแล้ว,ลวจใจผมทาอะไรอาการขี้ขึ้นสมองทําให้ในายผาพูดติดติดขัดบางสิ่งต้องการให้เขาทําบางอย่างจึงไม่ยอมสงบหรือหนีใจแข็งยังเมื่อก่อนก็ดีมันจะมาทางซ้ายมือเงาดํารู้ว่าหากตอนอยู่นายผาคงไม่มีกระจิกกระใจถือปืนหลังจากนั้นมันก็สลายตัว ปล่อยให้ชายหนุ่มอยู่กับตัวเองนานขึ้นกว่าเดิมนายพาสงบสติอารมณ์ด้วยการสวดมนต์ปิดๆถูกๆตามพระธุดองที่เคยสวดผ่านหมู่บ้านไม่ว่าผีตนเมื่อกี้จะเป็นใครแต่มันมาดีและยังไม่ได้หลอกเขาตอนนี้ในคําพูดของผีตนนั้นมีบางสิ่งบางอย่างสะกิดใจแต่ตอนนี้ความกลัวยังท่วมท้นจนจับอะไรไม่ได้พอชายหนุ่มตั้งใจละความกลัวดองลึกก็เปลี่ยนเป็นอีกขนอ,อย่างน่าประหลาดใจ เสียงจักกระจันตุ๊กแกป่าต่างร้องเหมือนถูกจัดฉากให้เขาผ่อนคลายกว่าเดิมประสาทส,ส่วนของชาวป่าร้องเตือนในป่าว่ามันผิดปกติมากขึ้นไปอีกเพราะเสียงปืนเพิ่งเงียบได้พักเดียวต้องรอสักครึ่งคืนป่าจึงจะกลับมาอึกระทึกแบบนี้อีกและเสียงที่ต้องมาเป็นลำดับขั้นตอนอาจจะเริ่มจากพวกมแมลงก่อนจากนั้นนกกับตุ๊กแกจะบินมากินมแมลงแต่นี่ประดังมาพร้อมกันเหมือนกับนัดเอาไว นายผาสดวดมันท่องไม่เป็นภาษาด้วยความกลัวผีแบบนี้มันห่างจากปกติไปไกลโคบางทีเขาอาจจะกำลังจับไข้สันจนเห็นภาพหลอนก็เป็นได้หรือไม่ก็โดนผีหลอกให้กลัวก่อนจับกินความคิดหลายสิ่งหลายอย่างผุดขึ้นมาจนทำอะไรไม่ถูกกระทั่งเสียงเดินเบากลิบมาจากทางสายซ้อนมาในเสียงแมลงจอแจเหมือนกับน้ำเย็นสาดใส่หน้าสิ่งที่วิญญาณผีพูดเมื่อกี้มันมาแล้วล่ะ เขาไม่แน่ใจว่าควรยิงดีหรือไม่เพราะอาจจะโดนหลอกให้ยิงคนเสียด้วยซ้ำสิ่งที่ก้าวจากดองทางซ้ายมือคือเสือโครงลาวกับมันเลืองแสงจางๆทำให้เห็นร่างอวบอ้วนมีคนสีฟางข้าวชัดเจนอย่างน่าตกใจสิ่งที่น่าประหลาดกว่าเสือตัวนั้นคือมีใครบางคนขึ้นไปนั่งบนหลังเสือตัวนั้นเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของหรือเจ้านายของมันด้วยอำนาจประหลาดทำให้มองเห็นร่างบนหลังเสือเป็นเงา คนทั่วตัวในผาลุกตั้งขึ้นมาเขาสามารถเชื่อของตรงหน้านั้นได้มากแค่ไหน่อบางคนเห็นแค่เงาดำหรือร่างประหลาดคราวเดียวแต่เขาพบสัตว์ให้ยิงเงาดำบังคับให้เขาทำตามสั่งเสียงป่าเหมือนจัดฉากข,ขึ้นมาแล้วยังมีเสือ้ายเลืองแสงตัวนั้นขึ้นมาอีกเขาอาจจะตายไปตั้งแต่เงาตัวแรกเงยหน้าขึ้นมามองอย่าพึงสติลุดที่มึงต้องทำมีแค่ลั่นกระสุนไปที่เสือเท่านั้น เสียงแหบแห้งของผีตัวเดิมทําให้ในผาสะดุ้งสุดตัวมันมากินกระทิงตัวนั้นรีบยิงก่อนมันจะหอบสากนี้สิ้นเสียงพูดปืนลูกสองก็ถูกจับหันปากกระบอกปืนไปทางเสือประหลาดตัวนั้นมันกําลังเข้าไปดมซทกกระทิงเหมือนเสือหิวความคิดอย่างหนึ่งหยุดมือของในผาเอาไว้นั่นอาจจะเป็นเสือเจ้าที่เสือธรรมดามันเลืองแสงได้ที่ไหนต่อให้เป็นเสือสมิงก็เถอะเจ้าปา หรือว่าลูกช้างจะถูกลอกให้ญิงเจ้าป่าเขา้านายผาไม่ยอมยอกมือขวาที่กุมคอปืนขึ้นเลงก็บอกอยู่ว่าอย่าพูดถึงท่านเจ้าผีตัวเดิมส่งเสียงรุบเบาๆยกปืนขึ้นยิงสิ่งเดียวที่กูทําไม่ได้คือลั่นไกลปืนพอเจอดินปืนแล้วมันจะปวดแสบปวดร้อนจนทนไม่ไหวท่านจะเหตุผมขาเจ้าป่าทาไมท่านอยากจะเป็นเจ้าป่าแทนหรือนายผาคลั่งเหมือนสติใกล้หลุดลอยกูบอกว่านั่นไม่ใช่ท่านเจ้า เสียงผีกัดฟันพูดอย่างเหลืออดกูสาเลียกมันมาตายด้วยปืนมึงมึงยังมายิงมันอีกมันอาจกลับไปที่หมู่บ้านของเราและฆ่ามึงอีกครั้งมึงจะยอมให้อีบัวกับไอ้เมยเจอเสือตัวนี้เหมือนกูงั้นหรือบัวก,กับเมยคือชื่อเมียกับลูกของนายผาผีตัวนี้มันรู้จักครอบครัวของเขาได้อย่างไรกันแต่มันเป็นผีก็ต้องรู้มากตามภาษาผีอยู่แล้วล่ะนายผาอยากลั่นใจตายเสียตรงนี้ อยากให้กูคู่ก็ได้ถ้ามึงมายิงกูจะปล่อยเอตีนแปรตัวนี้ไปขยําลูกเมียมึงซับพุงนี้เลยมึงลองคิดดูแล้วกันระหว่างเสือกับครอบครัวมึงจะเลือกอะไรนายผาจนกับคําคู่ถ้าเขาไม่ยอมทําตามอาจจะเจอเรื่องเลวร้ยวายมากกว่านี้เขายกปืนลูกซองในมือแล้วลั่นไกเข้าหาเสือร้ายตัวนั้นซึ่งกําลังกัดส่วนท้องเพื่อกินเครื่องในทุกอย่างดับบูบเพระาะความเครียดลอบดนัน ความรู้สึกสุดท้ายคือหลังทุดไปพิงกับต้นกระบากเท่านั้นไอ้ผ้าตื่นเสียงเพื่อนร่วมล่าสัตว์เมื่อตอนเย็นปลุกในพ้าจากการหลับไหลในพ้าขยับตัวอย่างอิดโรยพยายามลำลึกว่าตนเจอกับอะไรบ้างเมื่อคืนเมื่อเพื่อนของเขาเห็นเขาอ่อนแรงจึงช่วยปลดเชือกและหยิบน้ำให้ในผ้าเปลี่ยนท่านั่งจึงรู้ว่าตนเองฉีล่าตั้งแต่เมื่อ,อไหร่ก็ไม่รู้ตอนนี้สายแล้ว ป่ารอบด้านมีแต่สีสันเป็นปกติอย่างแท้จริงเมื่อคืนเด็ดนิวาได้ทั้งกระทิงได้ทั้งเสือเพื่อนของนายผาปีนลงจากห้างไปดูสิ่งที่ถูกยิงทิ้งไว้นายผาบิดตัวอย่างเมื่อยขบจนสายตาไล่ไปพบกับซากสัตว์สองตัวบนพื้นดินกระถิ่งตัวอ้วนกับเสือขนสีฟางเหลืองเมื่อคืนมันไม่ใช่ความฝันความกลัวหยุดลงเมื่อมีแสงตะวันกับเพื่อนเข้ามานายผาปีนลงมาอย่างกระปลอกกระเปลีอย เพื่อดูสองตัวชัดๆเสือตายทั้งท้งที่มีกระทิงคาปากมันกำลังกัดส่วนทองก่อนที่เขาจะลั่นไกใส่เลือดไหลนองจากรอยบาดแผลกลางกลุ่มขนสีเหลืองทั่วตัวสแสดงว่ามันโดนกระสุนลูกโดดอย่างถนัดถนีข้าไปเรียกคนในหมู่บ้านมาช่วยแลเนื้อก่อนตัวนี้คงจะพอแจกใจได้หลายบานอยู่เพื่อนของผารีบตามคนมาช่วยเพื่อที่จะเอาเนื้อกระทิงกลับหมู่บ้าน ตัวเขาขอเฝ้าซากเพียงคนเดียวใช้เวลาคิดเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังสมัยก่อนตอนเขาหัดยิงปืนเคยก่อวิลกรรมเอาไว้หลายครั้งเขาอยากยิงโดยฟังแค่เสียงเหมือนพวกผู้ใหญ่จึงยิงไปเรื่อยๆแทนที่จะอดทนรอเหยื่อเกือบทั้งหมดในตอนนั้นจึงเป็นไก่ตั้งแต่ไก่บ้านไก่ป่าแม้แต่พญาลอที่คนมาเที่ยวเดินป่าไม้จับเป็นก็ถูกยิงไปด้วย เหตุนั้นเองทําให้ทุกคนล้อเขาโดยว่านักฆ่าไก่หลังจากนั้นหลายปีเมื่อเขารู้จักอดทนมากขึ้นและเมื่อผีเมื่อคืนเรียกเขาอย่างเจาะจงด้วยชื่อดังกล่าวบางอย่างเรียกให้ในผาไปตรวจซากเสืออย่างถี่ถ้วนบนขาหลังด้านหนึ่งมีแผลกระสุนเก่าจนเป็นหนองเขาใช้มีดแซะปากแผลอย่างง่ายดายจนเจอกระสุนลูกซองแบบลูกปลายนั่นทําให้เขารับรู้ได้อย่างทันทีว่าเพื่อนที่ตายไปใช้กระสุนลูกปลายก่อนจบชีวิต บางทีเสือตัวนี้อาจจะเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนของเขาก็เป็นได้หรือมึงอยากให้กูแก้แค้นให้ในายากระซิบกับตัวเองว่าจะไปหาหมอผีประจำหมู่บ้านโดยเร็วที่สุดเพื่อนเองพาเสือผีตัวนั้นมาตายที่นี่มึงจะได้สบายใจว่าปาปลอดภยัยหมอผีประจำหมู่บ้านเป็นหญิงแก่ผอมงอกท่านเจ้าชอบพวกมึงพวกผีสางเมืก่กราเข้ามายุมดวยลอกแต่ท่านกันสัตว์พวกนี้ไม่ได้มันเลยโดนเสือขา่าเอา แม่หมอพูดแบบนั้นนายผาก็สบายใจขึ้นว่าทุกอย่างปลอดภัยสําหรับชาวบ้านเขาถามย้าว่าตนจะโดนหลอกอีกหรือไม่หากนางห่างหรือเฝ้าซากอีกคราวนี้แม่หมอสายหน้าเปลี่ยนไปพูดเรื่องฟ้าฝนอากาศบนภูเขาลูกนี้แทนเรื่องที่เราเมื่อกี้เรื่องจริงหรือเปล่าผาในผ่านพื้นเมืองผู้ทําอาชีพนําทางเดินป่าให้ผู้คนในเมืองใหญ่ลองถามเพราะนั่งฟังตั้งแต่เริ่มพวกคนเมืองชอบใจถ้าได้เจอผีป่าแบบชัดๆ ทำไมคนเมืองชอบอะไรแพงๆแบบนี้นักละ่ะแม่เทาพูดออกมาถ้าทางอยากนินทาพลันนำทางเป็นภาษาทิ่นอย่างเต็มแก่อยากไปก็ไปไอ้ผ้ามึงนำทางไปหน่อยอยู่กับมันสักคืนก็ได้เอายายทำไมเอาเขามาใส่หัวฉันละ่ะนายผ่าร้องออกมาถ้าเองพาเข้าไปเขาจะได้ไม่สงสัยว่าถูกที่หรือเปล่าพาใครไปช่วยกันทางสักคนก็ได้หลังจากนั้นแม่หมอก็บอกเบาๆว่า ถึงไปก็ไม่เจออะไรแล้วล่ะพาช่วยพาไปหน่อยถ้าเห็นผีจริงๆพี่จะใช้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเดินป่าในเมืองกรุงได้เงินดีกว่าล่าสัตว์มาขายอีกผ่านพื้นเมืองพูดโดยไม่สนใจเลยว่าชาวป่าพื้นเมืองหากินลําบากหากความจเจริญลุกล้ําเข้ามาเพราะทนคําขอไม่ได้นายผาจึงตอบตอกลองอย่างน้อยแม่หมอบอกว่าไม่มีแบบเดิมของไม่ต้องห่วงพอมีสามคนช่วยกันขัดห้างยิงสัตว์มันก็สร้างเสร็จเร็วกว่าเดิม พวกเขาตกลงกันว่าพลันนำทางจะนั่งห้างคนเดียวเพื่อลอดูว่ามีผีจริงหรือเปล่าส่วนนายผากับเพื่อนจะนั่งคุยกันพอตกเย็นจึงกลับเข้าหมู่บ้านนายผาฟังพลันนำทางเล่าเกี่ยวกับการผ่านักท่องเที่ยวเดินป่าจนสับประงกความฝันของเขานั่งอยู่คนเดียวบนห้างหลังเมื่อคืนตายห่างเพื่อนคนที่ถูกเสือกัดตายเดินเข้ามาพร้อมกับวัวแดงตัวใหญ่ท่าทางอารมณ์ดีเกินกว่าจะมาหลอกหลอนกูขอโทษเรื่องเมื่อคืนด้วย ความจริงอยากจะหลอเสือไปอีกห่างแต่เรารู้ว่าปืนมันห่วยเพื่อนของนายพารูปเขาววแดงข้างๆเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนหน้าน,นี้กูไปขอท่านเจ้าให้เอากูเป็นข้ารับใช้แหลกชีวิตเสือตัวนั้นกระทิ้งก็แค่เยือดร่อเพราะผีตัวอื่นไม่ยอมไม่นำทางเสือตัวนั้นไปเปล่าๆกูคิดว่าเมื่อคืนทําเกินไปเลยขอเจ้านี่ม,มาไถ่โทษอีกตัวหมู่บ้านของเราคนเยอะขึ้นแค่ตัวเดียวคงไม่พอคนเมืองก็หลาทิ้งลาขวาง ไม่รู้จะมากันทาไมนายผาไม่รู้จะกลัวดีหรือไม่ผ่านเรื่องเมื่อคืนมาทุกอย่างก็เหมือนเรื่องเล็กเรื่องน้อยเสียแล้วเขาถามเสียงสันว่าอีกฝ่ายตายเพราะเสือเมื่อคืนหรือเปล่าผีเพื่อนพยักหน้าอย่างทันทีสากระเบือสองตัวมันลากกันเองหาอยากแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีท่านเจ้าว,ว่าพวกมันเคยเป็นคนเล่นของแล้วของเขาตัวหลังจากนั้นมันก็หน,นีขึ้นไปภูเขาอื่นเขาก็เลยปล่อยเลยตามเลยกูเห็นว่ามันคงจะตั้งท่าก,กินคนอีก ก็เลยหลักมาขาดเสียที่นี่ห,หมดเรื่องแล้วกูจะถูกผีหลอกอีกไหมนายผายังระแวงไม่กล้าขึ้นห้างและคงกลัวอีกพักใหญ่เมื่อคืนกูไม่ได้ตั้งใจจะหลอกมึงมึงเสือกฉลาดรูด้ตัวทาไมเพื่อนของนายผาดูจะฉลาดพูดลับหลังความตายไอ้คนท่าหมากนั้นยิงวัวแดงแล้วหมดเวลาเจอกันคราวหน้าของได้หลอกจริงๆแล้วนะภาพทุกอย่างดับลงเพราะเสียงปืนนายผาลืมตาสงสัยว่าเมื่อครู่เป็นความฝันหรือเป็นความจริง เพื่อนๆต่างโโหลองที่งหัวแดงได้ไง่ายด้วยกระสุนเพียงแค่นัดเดียวชายหนุ่มมองหน้าให้ชัดขึ้นหัวแดงที่ถูกยิงล้มลงเป็นตัวเดียวกับในความฝันซึ่งนั่นมันก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ในผาฝันนั้นเป็นความจริงซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนพลานบานนั่งห้างในป่าดงทึบในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไอยก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขีเราสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตีสสวัสดิสวัสดีครับ